แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับ Honda CD เจ็ดสิบ และราคาพร้อมแนะนำช่อง Auto Update โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและมีการเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รุ่นยอดนิยมรวมถึงรถเก่าที่มีความคลาสสิกพร้อมทั้งอัปเดตราคาและข้อมูลที่น่าสนใจในวงการยานยนต์อย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์ชอบเครื่องยนต์และอยากรู้ข้อมูลแบบละเอียดและครบถ้วน คุณมาถูกที่แล้วครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Update เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถจักรยานยนต์รุ่นหนึ่งที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน เป็นที่รู้จักไปทั่วในหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถรุ่นนี้มีประวัติยาวนานและได้รับความนิยมไม่เคยลดลงนั่นก็คือ Honda CD เจ็ดสิบ Honda CD เจ็ดสิบ เป็นรถที่ผลิตโดย Atlas Honda ซึ่งเป็นพันธมิตรในเครือของ Honda จากประเทศญี่ปุ่นโดยในตลาดเอเชียใต้โดยเฉพาะปากีสถาน Honda CD เจ็ดสิบ กลายเป็นรถที่มีความน่าเชื่อถือสูงและเป็นที่ชื่นชอบมาก ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายทนทานและดูแลง่ายรวมถึงประหยัดน้ำมันอย่างมากทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ราคาประหยัด รูปลักษณ์ของ Honda CD เจ็ดสิบ ออกแบบมาให้ดูคลาสสิกตัวถังมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและถนนแคบๆหรือถนนในชนบทโครงสร้างตัวรถใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่ไม่หนักจนเกินไปทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดาย ในด้านเครื่องยนต์ Honda CD เจ็ดสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะขนาด เจ็ดสิบสอง ซีซี มีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศใช้เกียร์ สี่ ระดับซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน และด้วยการใช้เทคโนโลยีจาก Honda เครื่องยนต์นี้จึงมีความทนทานสูง บำรุงรักษาง่ายและใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันของ Honda CD เจ็ดสิบ ถือเป็นจุดเด่นที่สุด โดยอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการบำรุงรักษา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนจำนวนมากเลือกใช้ Honda CD เจ็ดสิบ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานบริษัทหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ ระบบกันสะเทือนของรถรุ่นนี้ใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบสปริงคู่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แม้บนถนนที่ขรุขระ ล้อของรถเป็นล้อซี่ลวดขนาด สิบเจ็ด นิ้วซึ่งสามารถเปลี่ยนยางหรือซ่อมแซมได้ง่าย เบาะนั่งของ Honda CD เจ็ดสิบ ถูกออกแบบมาให้ยาวและนั่งสบายสามารถนั่งได้สองคนอย่างสะดวกระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดรัมเบรก ซึ่งแม้จะไม่ทันสมัยเท่าดิสเบรก แต่ก็เพียงพอสำหรับความเร็วที่ Honda CD เจ็ดสิบ ทำได้ ความเร็วสูงสุดของ Honda CD เจ็ดสิบ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางระยะสั้นๆ ในชีวิตประจำวัน ในด้านนะคะองค์การบำรุงรักษา Honda CD เจ็ดสิบ เป็นรถที่ไม่ซับซ้อนชิ้นส่วนอะไหล่สามารถหาได้ง่าย ราคาย่อมเยาและสามารถซ่อมแซมได้ด้วยเครื่องมือพื้นฐานทั่วไป ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ Honda CD เจ็ดสิบ ยังมีเวอร์ชันอัปเดตใหม่ในแต่ละปี โดยมีการปรับเปลี่ยนสีสันลวดลายสติกเกอร์และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นแม้ว่ารูปร่างโดยรวมจะยังคงเดิมก็ตาม มาถึงเรื่องของราคากันบ้างราคาของ Honda CD เจ็ดสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉลี่ยในตลาดประเทศปากีสถานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและพื้นที่จัดจำหน่าย ส่วนในประเทศไทยแม้ว่า Honda CD เจ็ดสิบ จะไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในตลาดหลัก แต่ก็สามารถนำเข้าได้จากประเทศเพื่อนบ้านหรือผ่านตัวแทนจำหน่ายอิสระโดยราคานำเข้าอาจอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับค่าขนส่งภาษีและค่าบริการต่างๆ ความน่าสนใจคือถึงแม้ว่า Honda CD เจ็ดสิบ จะดูเป็นรถรุ่นเล็กแต่ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะใช้ไปเรียนไปทำงานไปตลาดหรือแม้แต่ใช้งานในภาคการเกษตร รถรุ่นนี้ก็ยังคงตอบสนองได้ดีและมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ผู้ใช้งานหลายคนที่เคยมีประสบการณ์กับ Honda CD เจ็ดสิบ ต่างบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เพราะไม่เพียงแต่ราคาถูกยังประหยัดน้ำมันซ่อมง่ายและใช้งานได้นานกว่า สิบ ปีหากดูแลรักษาอย่างเหมาะสม เสียงเครื่องยนต์ของ Honda CD เจ็ดสิบ ค่อนข้างเงียบ ไม่ดังเกินไปและให้ความรู้สึกเรียบเนียนเวลาเร่งเครื่อง ซึ่งต่างจากรถบางรุ่นในระดับราคาเดียวกันที่มักมีเสียงดังและสั่น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Honda CD เจ็ดสิบ ยังเป็นที่นิยมก็คือความสามารถในการใช้งานในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังถนนลาดยาง หรือถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อรถรุ่นนี้ก็ยังคงวิ่งได้ดี การปรับแต่ง Honda CD เจ็ดสิบ ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใช้นิยมกันอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นหรือผู้ที่ชื่นชอบความแตกต่าง มีทั้งการเปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อใส่ชุดแต่งต่างๆ เพื่อให้รถดูโดดเด่นและมีสไตล์เฉพาะตัว แต่ไม่ว่าจะปรับแต่งแค่ไหนสิ่งสำคัญคือความปลอดภัยผู้ขับขี่ควรระมัดระวังและขับรถตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด รวมถึงใส่อุปกรณ์นิรภัยเช่นหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่ ในภาพรวม Honda CD เจ็ดสิบ คือรถจักรยานยนต์ที่เรียบง่ายแต่มีคุณภาพสูง เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถที่คุ้มค่า ใช้งานได้จริงและไม่ต้องการความซับซ้อนในการดูแลรักษา หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ดีดีที่ไม่กินน้ำมันราคาไม่แพงและใช้ได้นาน Honda CD 70 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Update เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รถยนต์และเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆเราจะมีอัปเดตใหม่ให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคอรัส หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงหรือภาพประกอบสำหรับใช้ในวิดีโอเพิ่มเติม แจ้งได้นะครับ